ไปที่อุดรธานีครับคราวนี้ไปตามจับโจรนิดหน่อยโจรรายนี้ไม่ธรรมดาครับไม่ได้เข้าตามตรอกออกตามประตูไม่ได้งัดประตูเข้ามาครับแต่เหนือชั้นกว่านั้นคือทุบกำแพงเพื่อมุดเข้าไปในอาคารหลังหนึ่งครับแล้วก็ไปขโมยทรัพย์สินอยู่ภายในปรากฏว่าคุณแม่คนนี้เก็บเงินกับลูกสาวกะว่าจะเอาลูกสาวไว้ใช้สุดท้ายโจรเอาไปหมดเลยครับ กล้องวงจรปิดของร้านสมปองค้าไม้ครับจับภาพไว้ได้นี่คือคนร้ายนะครับ เป็นชายคนนี้แหละครับที่ทุบกำแพงด้านหลังโกดังเข้ามาครับซึ่งโกดังเนี่ยอยู่ติดริมถนนมิตรภาพที่จังหวัดอุดรธานีก่อนที่จะดันกล้องวงจรปิดขึ้นหมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้จับภาพของเขาเอาไว้ได้นะฮะ แล้วก็เข้าไปในก่อเหตุนะครับเข้าไปขโมยของในสำนักงาน ระหว่างที่เข้าไปในสำนักงานมีซุ่มๆแล้วก็เล็งๆอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาใช้คือใช้ผ้าเนี่ยพันหัวหมดเลยครับแล้วจากนั้นก็ค่อยๆเดินไปเปิดตามลิ้นชักโต๊ะต่างๆนะครับขโมยของมีค่าออกไปหมดครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วง1 ทุ่มของวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปในพื้นที่ครับนี่ฮะเดี๋ยวดูนะฮะเขาจะค่อยๆย่องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดลิ้นชักไปเจอกับพนักงานร้านคนนี้ครับเขาบอกว่าคนร้ายที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาด้านหลังโรงงานมันเป็นการทุบกำแพงเป็นช่องนี่ฮะที่เขาชี้เนี่ยกำแพงเนี่ยเป็นช่องเลย แล้วจากนั้นก็มุดเข้าช่องนี้ออกมาครับ
อืม
ส่วนช่องนี้ทำไมคนร้ายถึงมาทุบช่องนี้
เออค่ะ
เขา บอกว่าช่องนี้แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นช่องที่เจาะไว้เพื่อนำน้ำบาดาลเอามาใช้ในห้องน้
อ๋
ครับ
ำแต่ว่าหลังจากไม่ได้ใช้แล้วครับก็เลยก่ออิฐปิดล็อกไว้อย่างเงี้ยฮะ
อ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งคนร้ายเข้ามาก่อเหตุขโมยทรัพย์สินก็มาทุบช่องนี้นี่เห็นไหมฮะจากด้านหลังเนี่ยนะครับทุบช่องนี้เข้ามาแล้วก็ลอดเข้ามาอย่างอาคารครับ สิ่งที่ได้ไปมีอะไรบ้างมีโทรศัพท์มือถือของร้านได้ไป1เครื่องครับโทรศัพท์มือถือมูลค่า 7,990 บาท และที่สำคัญคือมันมีกระปุกออมสินที่เก็บเงินของพนักงานในร้านเนี่ยนะครับเก็บไว้ประมาณ500 บาทนี่ของพนักงานคนนี้เขาบอกมีกระปุกออมสินเป็นกระต่ายสีชมพูเก็บไว้เป็นเงินเก็บให้กับลูกเนี่ยนะครับกะว่าจะเอาให้ลูกไปซ่อมโทรศัพท์มือถือสุดท้ายถูกขโมยไปทั้งกระปุกเลยครับ
ค่ะ
ก็เป็นเงินเก็บลูก
ของลูก
เพราะว่าลูกไปขุดมันกับป้า ลูกอายุ12 ขวบ ก็ไปขุดน้ำมันกับป้า3 วันได้400ก็เลยมาหยอดไว้ให้ลูก ว่าจะเอาไปซ่อมโทรศัพท์ให้ลูกจ้ะ
ไม่ยังไม่ได้ซ่อมเลยตอนนี้
ยังไม่ได้ซ่อม ก็เลย ก็บอกลูกแล้วว่ามันหายแล้ว
ลูกว่าไงทีนี้
ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เป็นเงิน
เนี่ยครับเล่าไป อาจจะมีรอยยิ้มอยู่บ้างนะครับแต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยคือลูกสาวนะ
อืม ครับ
เงินเก็บลูกสาวลูกสาวไปทำงานน่ะ ไปขุดมันกับป้าเนี่ย3 วันได้มา400มาเก็บในกระปุกแบบนี้ให้แม่เก็บไว้
อืม
ปรากฏว่าโจรไม่ทำงานทำการครับเอาเงินของลูกเขาที่ทำงานเนี่ยเอาไปได้ฮะ
อายุยังน้อยอยู่เลยนะ12เองนะ
เอาเหตุการณ์นี้ครับเจ้าของร้านตั้งรางวัลนำจับคนร้ายรายนี้เลยครับตั้งไว้ที่ 5,000 เลยครับใครมีเบาะแสแจ้งไปที่เพจของสมปองค้าไม้ได้ตลอดเวลานะครับนำไปสู่การจับกุมให้ได้ครับ
ครับ